สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ 28 ตุลาคม 2565 ค่ะ ดิฉันก็ยังพาท่านผู้ชมนะคะ มาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่บวรราชธานีอโศกค่ะ ก็ยังอยู่ที่บวรอาคารบวรกันอยู่นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่พวกเราจะล้างพื้น แล้วก็ทำความสะอาดโครงสร้างใหญ่ภายในอาคารบวรค่ะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันอื่นๆ เราก็ต้องย้ายจุดเพื่อไปทำ5สบริเวณอื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานวันนี้กันค่ะ
กันยา62ยังจำฝังใจ น้ำตารินไหลไทยเมืองอุบล น้ำลงเมืองร้างไม่น่ายินยน บ้านพังนาล่ม
พูดให้รู้เรื่องก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจ
ได้เพราะว่ามันตรงนี้มัน
เดี๋ยวคนทำปวดหัว
โอเค นี่ก่อน
ตอนนี้การทำงานก็คือจะ อยู่ที่บริเวณแคบๆนะคะ เพราะว่า ต้องการให้ไล่น้ำไปอยู่ในซอยในซอกนี้ค่ะ เพราะว่าร้านอื่นๆทำความสะอาดแล้วนะคะเหลือบริเวณช่องทางนี้ช่องทางเดียว ก็เลยเป็นโจทย์ให้ต้องได้ ปรึกษากันนะคะว่าทำยังไงที่ จะไล่น้ำแล้วก็ทำความสะอาดช่องบันไดนี้ โดยที่ไม่ไปเปื้อนหรือว่าไปเลอะเทอะร้านอื่นค่ะ
ปัดความทุกข์ร้อนให้มันจางหายเปลี่ยนจาก
ส่วนบริเวณห้องน้ำนะคะ ที่อาคารบวรตอนนี้ก็ทำความสะอาดได้แล้วค่ะทำกี่รอบนะคะที่เราปูน
ช่วงนี้รอบเดียวแต่ฟ้านี่สองรอบ
สองรอบแล้วเนาะ
เพราะวันนี้น้ำลำบากหน่อยเพราะน้ำในนี้ไม่มีเมื่อก่อนวัดอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ แต่ว่าก็
วันนี้ไม่มี
ถือว่าทำจบนะวันนี้เนาะน้ำพื้นมันแห้งแต่จะเหนื่อยขึ้น
ค่ะ จบค่ะวันนี้ใช้ได้เลย
พวกเราก็แบ่งงานกันทำนะคะ ที่ล้างพื้นที่โถงก็ทำแล้วก็บางส่วน
พอเราขัดแล้วมีเครื่องล้างแทน
อ๋อมี
วันก่อนขัดไปล้างไป
อ๋อมีสองคนทีมนี้ขัดใช่ไหมคะเดี๋ยวอีกทีมมาล้าง
ค่ะที่มีเสียง
นี่ทีมล้างนะคะ ทีมขัดก็ขัดไปนะคะ ทีมล้างก็ล้าง ก็เป็นพี่น้องจากดินหนองแดนเหนือนะคะชื่ออะไรคะ
ผู้สุดใจครับ
ที่สุดใจนะคะ เมื่อวานมาแล้วก็วันนี้ก็มาบำเพ็ญเลยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับแล้วเหรอคะ
ครับ
พรุ่งนี้กลับไปเกี่ยวข้าวเนาะได้ยินข่าวว่าต้องไปเกี่ยวข้าวอีก
อีก2 วัน
2 วันนะคะ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสมาบำเพ็ญมาล้างห้องน้ำที่อาคารบวรกันค่ะ
ในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้าน
เจ้าชายกบเจ้าชายกบบอกออกหน่อย มาแล้วเจ้าชายกบไปแล้ว การทำห้าสอนี่ยากง่ายมันอยู่ที่ตรงไหนบ้างคะ
น้ำมันแรง แล้วก็สายมันไม่ยืดหยุ่น หนักง่าย ก็เลยยากตรงนี้ ก็หนัก
แล้วจัดการยังไงคะเวลาเจอปัญหาที่แบบว่า ไม่ความเห็นไม่ลงรอยกันเท่าไหร่
ก็ ฟังสองฝ่ายแล้วก็หูชา แล้วแต่ใครมีอำนาจมากกว่าก็ตามตามคนนั้น
แล้วท่านทำไงคะยอมอย่างเดียว
ก็ยอมทำไง ใครมีอำนาจสั่งมากกว่าก็ทำตามคนนั้น
แล้วถูกผิดไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ
เกี่ยวอะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ท่านพาไทยก็บอกแล้วนะคะว่าถูกผิดนี่ไม่เกี่ยวค่ะมันอยู่ที่ใครนะเวลานี้มีอำนาจมากกว่านะคะก็ทำตามกันไปค่ะ ก็แก้ไขปัญหากันไปนะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีความคิด เป็นของตัวเองเพื่อที่จะทำงานให้ง่ายขึ้นแต่จะง่ายจะยากก็ต้องตามสถานการณ์ค่ะ โอ้ยดีมากเลยกวาดน้ำออกไปเลย
เข้าช่องนี้ไง สองช่องเนี้ยไปไหนอ่ะ อ๋อขวาดน้ำ
บริเวณตลาดบุญนิยมแห่งนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ ในช่วงงานเพื่อฟ้าดินก็จะเป็นตลาดอาหารนะคะ ตอนนี้ภารกิจหลักก็คือจะต้องทำความสะอาดให้ได้มากที่สุดค่ะ การทำงานยากง่ายยังไงคะกับเรื่อง5 สอาคารบวรเนี่ยค่ะ
มันกว้างครับ แล้วน้ำมันเป็นเขาเรียกมันมีสระอยู่ตรงกลางมันเหมือนไข่แผ่นดินอีสานเลยครับ น้ำมารวมที่ตรงกลางเหมือนมารวมเลย มันเลยไม่ออก
ไล่มากี่วันก็ไม่จนจะต้องทำไงดีเนี่ย
<laughs> นะครับแต่ก่อนเขาเคยทำเขาเรียกสะดือไว้ให้ มันจะเป็นจุดที่สูบไดโว แต่ทีนี้ก็คงตอน พอปูใหม่ ก็คิดว่ามันจะ ไล่ระดับได้มันก็เหมือนเดิมครับเพราะมันกว้างเกินเวลาไล่ระดับน้ำมันเล็งยาก ก็เห็นใจช่างครับ
แล้วเราจะแก้ไขปัญหากันยังไงดีคะในการไล่น้ำ <laughs> หัวเราะอย่างเดียว
<laughs> อย่างเดียวครับ ได้เท่านั้นแหละครับ
<laughs> อารมณ์ดีแก้ไข
อารมณ์ดีอย่างเดียวใช้อารมณ์อย่างเดียวครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
วันนี้มีแขกรับเชิญมาโห ก็วันนี้เอาอะไรมา
เอาเสบียงมาส่งค่ะ แล้วก็เอาผัดไทยมาค่ะ
อ๋อผัดไทยมากี่ห่อคะ
หม้อ60 หม้อใหญ่หม้อใหญ่
มาเบอร์
ที่เอาไปลงตามจุดต่างๆ แต่ว่าเอามาบ้านลาดเอามาเป็นหม้อไม่มีแรงห่อ <laughs> ก็เอามาให้อร่อยมากเลยนะคะ อูมามิมากๆเลยค่ะ
เห็น5 สบ้านลาดแล้วเป็นไงบ้าง
ต้องมาเด้อ ใครอยู่ใครได้ยินเสียงต้องมาเด้อวันละ1 ชั่วโมงก็ได้ นะคะวันละ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงใครมีเวลาก็มาเลย เหมือนกับเรือเขาก็สะดวกอยู่นะคะ ใครจะมาช่วยก็มาได้ เหมือนกับหนูมาช่วยเฉพาะช่วงบ่ายๆประมาณ2 วันแล้วก็ยังโอเคอยู่ ก็มาลงก็มีเรือมารับอยู่ทุกวันเลย วันนี้หนูมาส่งผักส่งผลไม้นะคะ ก็วันเว้นวันที่ศรีษะอโศกเขาก็จะเตรียมผักและผลไม้มาส่งนะคะ ก็จะวันเว้นวันก็มาอย่างนี้ทุกวัน
โอเค สาธุค่ะสาธุค่ะ
น้ำลงเมืองร้างไม่น่ายินยนบ้านพังนาล่มตมทำลาย
แม่ออที่ว่าถึงฮอดชอบตลาดจังไหนแน
ไป่ แจกของแล้วก็มาทำความสะอาดให้ไม่ได้มาก็เลยมาช่วยเป็น เดือนปีนี้ไม่ได้มาสักครั้งนะก็เลยมาอยากจะมาทำความสะอาดช่วย ก็เลยมาค่ะ
เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแม่ออ
อนุโมทนา เห็นแล้วก็ประทับใจพี่น้องที่ช่วยกันน่ะ ประทับใจมากๆเลยคิดว่าคนจะไม่เยอะขนาดนี้ ได้มี โคราชมาแจกด้วย แล้วก็เอาผักเอาเสบียงมา ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญนะ กับทุกๆคนค่ะ
ค่ะ
ที่มาช่วยทำความสะอาด ใครยังไม่มาก็มาเลยค่ะ เพราะว่า นึกว่าสะอาดแล้วแต่ที่จริงยัง เหลือเยอะอยู่ ใครยังไม่เห็นก็มาดูค่ะ <laughs> มาเห็นแล้วก็ประทับใจพี่น้องที่ช่วยกันค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอนุโมทนาค่ะ เจริญธรรมค่ะพิมพ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้มาทำอะไรแล้วเห็น
อ๋อมาช่วยค่ะ เมื่อวานมาได้แป๊บหนึ่งวันนี้ก็เลยมาใหม่ค่ะ
แล้วเป็นรู้สึกยังไงบ้างเห็นบ้านลาดเละเทะอย่างนี้
อ๋อรู้สึกดีใจอะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ได้มา
<laughs> ได้มาช่วยเนาะวันนั้น
ได้มาช่วยค่ะแต่ก็ไม่อยากให้มีบ่อยๆค่ะไม่อยากให้มีบ่อยๆแต่ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้มานะคะไม่ได้รู้สึกดีที่น้ำท่วมนะคะ
สาธุค่ะ
ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องจากศรีษะอโศกนะคะก็มาเยี่ยมเยือนมาวันละคนละชั่วโมง2 ชั่วโมงมาได้ก็มาช่วยกันค่ะนับเป็นความอบอุ่นของสาธารณโภคีนะคะ
สั่งแน่
เสานู่นนะไม่ให้ตรงนี้นะ
ฟังพอ ก็บอกคนข้างหลังด้วย
คนข้างหลังเนี่ยไม่ฟังเลย
เอาแค่3ช่องนี้ท่าน อะไรพี่
เครื่องเจ็ดไม่เอานะ
ไม่เอาค่ะเอาแค่3
กำลัง
ตรงนี้ไปใช่ไหมหนู
ทีมงานกำลังตกลงกันนะคะ
ขอบนี้ใช่ไหม
ค่ะ หลวงพ่อต้องเดินหน้ามา
เข้านี้ไปสองข้างนี้นะ
ใช่สองข้างเลยได้
ตรงนี้อันนี้ต้องได้ด้วยนะ
ไอ้ท่านหินจริงบอกว่า ก็เอาแล้ว
ตรงนี้ไม่ต้องแล้วท่านมันจะขังมันน้ำมันจะกลับมาเอาสองช่องเนี่ยสองช่องนี้ไปเลย
โอ้โหความคิดเยอะจริงๆค่ะ ความคิด
ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มนะคะเพราะว่า กำลังประมวลความคิดกันอยู่ค่ะว่าจะเอาช่องไหนช่อง3ช่อง5ช่อง7
กว่าสำเร็จไปเหนื่อยมากเลย
ต้องขอข้างหลังน่าจะสั่งไปแล้วปรึกษาหารือกันด้วย เราจะประสาทเสื่อมเลยเฮ้ยฟังคำสั่งนี้นี่ก็สั่งจังเลย ไอ้แมมก็สั่งจังพี่นี่ก็สั่งจัง ไอ้แมมอยู่ไกลครับหูไม่ชา ไอ้นี่อยู่ใกล้หูชา
ที่ไปเนี่ยเลย
เออว่า
ตอนนี้หลวงพ่อกำลังแสดงธรรมการยอมนะคะ
ถ้าหยุดซ้ำมันก็คือ
ยอมกับทีมงาน
เขาให้ผู้ชายฟังและทำตามถ้าหนูว่านะมีวิธีหนึ่ง
โอ้
รับรองค่ะมันเป็นการแก้ปัญหาค่ะเพราะว่า ใช่สองคนเราอยู่ข้างหลังแล้วไม่รู้แล้วมันจะรู้ว่าใครสั่งใคร เดี๋ยวเขาจะตกลงกันเอง
Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจ จะอยากยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่
เราจะปิดจ็อบ
เราจะปิดจ็อบที่นี่นะคะ วันนี้นะคะ ที่นี่คือที่ไหนอ่ะพี่อีทอ๋อรู้แล้วที่นี่ก็คืออาคารบวรของเรานะคะเมื่ออื่นเรานัดกันที่ใต้เงินศูนย์
ปัดความทุกข์ร้อนให้มันจางหายเปลี่ยนจากฝันร้ายกลายเป็นพลังคราบโคลนเลอะเทอะที่ดูเกลอะกลัง
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่พวกเราทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยแล้วก็มีความเห็นต่างๆนานาเพื่อที่จะทำงานให้สำเร็จลุล่วงกันไปค่ะในเมื่อความเห็นต่างๆนั้นมาผลสำเร็จก็คือความสะอาดความน่ามองของอาคารบวรค่ะเหมือนกับที่พ่อครูเคยบอกพวกเรานะคะบอกว่าความสามัคคีคือความขัดแย้งอันพอเหมาะแล้วถ้ายอมกันได้แล้วก็ลงความเห็นกันได้งานสำเร็จลุล่วงไปอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนี่แหละค่ะ
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน